ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับบุญชูชาแนลครับผม พี่น้องครับ มื้อนี้กะสิพาพี่พาน้องมาเบิงที่เด็ดงัวงามจากหรรษาฟาร์มงัวชุดใหม่มาใหม่สุดโตเลยเด้อครับพี่น้องครับคลิปที่แล้วเทิงแม่ลูกเทิงงัวสาวเนี่ยขายไปเบิดแล้วนะครับกับพวกบีมาเตอร์เนาะมื้อนี้สำหรับผู้ใดหาบีมาเตอร์มีมาให้หลายโตเลยเด้อครับพี่น้องครับกับงัวชาโลเล่ก็มีมาพร้อมนะครับเห็นชาโลเล่อยู่นี่2โตนะครับพี่น้องครับแล้วก็มีตัวหนึ่งนี่ทางหลังนี่ย่างหนาเลยเด้อครับพี่น้องครับว่าเป็นเลือดร้อยตันครับอีหลีตัวนี้เดี๋ยวสิพามาเบิ่งว่าเพิ่นจะเปิดเท่าไหร่เด้อครับพี่น้องเด้อตัวนี้นะครับ พิกัดของหรรษาฟาร์มก็อยู่ที่บ้านเปลือยตำบลหนองโกอำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามครับผมเดี๋ยวชุดตั้งฟาร์มโตที่มีตัวใดราคาเท่าไหร่เดี๋ยวบุญชูสิพามาเบิ่งกันก่อนอื่นไปทักทายกับทางน้องแตงครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องแตงมีงวดชุดใหม่มาฝากเนาะ
จ้ะ
เบอร์โทรศัพท์ครับ
063-7314035 ค่ะ Facebook หรรษาฟาร์ม ID ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เลยค่ะ
ครับผม คลิปนี้แหละครับเขามีชุดตั้งฟาร์มบ่
กับชุดตั้งฟาร์มนี่หาบ่ได้แต่ว่ามีสาวหน่อยมาแบ่งเบาๆอยู่ค่ะตัวหนึ่ง
เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งตัวแรกเบอร์หนึ่งเอาตัวไหนครับ
จ้ะ เอาตัวนั้นค่ะ ตัวน้อย
เอาเป็นทางนี้นะครับตัวแรกเนาะ
จ้ะ
มีสาวหน่อยมาให้ตัวหนึ่งอยู่ว่าสัน เอาตัวแดงๆนี่เป็นบ่
จ้ะ
เอาตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้เด้อครับพี่น้องครับ ตัวนี้งวดจักเดือนแต่ง
งัวได้5 เดือนค่ะ
เท่าไหร่ก่อ
จะเข้า5 เดือน
จะเข้าหาเดือนลูกของพ่อใด
ลูกช็อกโกแลตจ้ะ
ช็อกโกแลตส่วนสูงอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
สูงกับประมาณ115บวกบวกอะจ้ะ
ครับเอาเท่าไหร่ครับตัวนี้
115บวกบวก7,900ค่ะ
เท่าไหร่ก่อ
7,900
7,900เด้อพี่น้อง
จ้ะ
ที่ผมถามดูนี่ว่ามันอย่างนี้พี่น้องอยู่ใกล้ๆกันนี่บอกมันบ่ได้ยินกันเนาะครับพวกผมนี่7,900อันนี้ออกค่ารถเองมันบ่
งัวมันหอม ออกค่ารถเองค่ะ
ออกค่ารถเองเด้อพี่น้องแดงบดแดงเข้มเลยล่ะครับผม
จ้ะ
ออกค่ารถเองตามนี้บ่มีอย่างเนาะ
บ่มีค่ะ
7,900เด้อครับพี่น้องครับกับประมาณ5 เดือนนี่ละมั้งหัวกระไดนะครับเนาะ แดงเข้มตำหนิไม่มีนะครับ นี่ให้เบิ่ง ตัวแรกอยากจะยกคู่กะจังเอา
จ้าถ้ายกคู่ไปกับงัวสาวใหญ่กะส่งฟรีได้ค่ะ
ครับผมตัวที่สองครับแดง
เอาตัวนั้นค่ะเอา
เอาบีมาเตอร์นี่เนาะบีมาเตอร์นี่นะครับเด้อผู้ใดหาอยู่นะครับเนาะ
บีบตัวนั้นเลย จ้ะ
ตัวนี้งวดจะเดือนครับน้องแตง
ตัวนี้งัวได้6 เดือนค่ะ
งวดได้6 เดือนนะครับพี่น้องครับ6 เดือนบีมาเตอร์ลูกของพ่อใด
ลูกบุชเชอร์ค่ะตัวนี้
บุชเชอร์นะครับพี่น้อง
จ้ะ
สูงเท่าไหร่
สูงกับประมาณ120บวกบวกอะค่ะ
ประมาณ120เท่าไหร่แตงนี่
15,500ค่ะ
ตัวนี้15,500เด้อครับเด้อไผบ่ทันคลิปที่แล้วนะครับเนาะกะมาเอาตัวนี้นะครับเนาะ
จ้ะ เดี๋ยวหนูไล่ตัวนี้ออกให้ก่อน
มาเอาตัวนี้นะครับพี่น้องครับ
ไป
นี่แต่สิพาเบิ่งนะครับ นี่ตำหนิบ่มีหยังดอกพี่น้องครับ
บ่มีค่ะบ่มีตำหนิ
อยากได้กะโทรเอาเด้อครับพี่น้องครับ นี่ โอ้สีแดงดีนะลึกดีนะครับสำหรับบีฟมาสเตอร์นะครับเนาะ เดี๋ยวสิพาเบิ้งเงาหางใหญ่ๆดี
เงาหางใหญ่ดี
นี่เบิ้งด้านซ้ายนะครับเอาจอดกันลูกจอดกันให้พี่ให้น้องเบิ้งก่อน นี่น้องเขาจอดแล้วนะครับ นี่แหละบีฟมาสเตอร์ตัวแม่ได้ครับพี่น้องครับตัวงัวสาวบีฟนะครับตัวที่2ตำหนิไม่มี นะครับเบิ้งใกล้ๆเบิ้งหลายๆมุมใช่กัน อยากให้เห็นเงาหางนะครับเนาะ นี่ ตัวที่2ตัวที่3ครับ
ตัวที่3เอาตัวนี้ค่ะ
เอาบีบไปลายเสือนี่เนาะ
แม่นจ้ะ
เป็นบีฟมาสเตอร์ลายเสือตัวนี้ตัวใหญ่ก็ตัวเมื่อกี้เด้พี่น้องครับตัวใหญ่หนาตันเลยล่ะ
จ้ะ
ตัวนี้งัวจักเดือนแล้ว
ตัวนี้งัวได้9 เดือนค่ะ
9 เดือนนะครับพี่น้องเงาหางใหญ่ถ่ายเต็มดีได้ล่ะ9 เดือนสูงเท่าไรแตงตัวนี้
สูงกับประมาณ127 128พู้นละค่ะ
127 128เอ้ามัน
บ่เป็นเสียก
ธรรมชาติมันของเสือกพี่น้องครับ127 128ตัวใหญ่เด้พี่น้องครับลายเสือ นี่เดี๋ยวอย่าตีลังกาเด้อออกแล้วบัดนี้เอ้าโอเคจอดยืนบัดนี้ ตัวนี้ไอ้แตงเปิดเท่าไหร่
16,000 บาทค่ะ
ตัวนี้ 16,000นะครับเป็นบีฟมาสเตอร์ใส่ใหญ่ได้ล่ะแล้วก็ได้ลายเสือไปพร้อมนะพี่น้องครับ
ลูกจอนนี่
นี่ผู้ใดไอ้หาบีฟมาสเตอร์อยู่ตัวนี้ สวยๆเลยแหละครับพี่น้องครับอ่ะเบิ้ง อ่ะ นี่น้องเขายืนแล้ว นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูทั้งท้าย นี่เงาหางง่ายๆนี่แหละครับผม นี่นะครับ สีเบิ้งด้านเดียวแล้วเด้อพี่น้องครับเบิ้งหลายๆมุมใส่กันไปน้ำนะครับตัวจริงนี่ตัวใหญ่นะครับเนาะ ใหญ่แล้วก็หนาตันพร้อม3เบอร์แล้วเบอร์ที่4แต่งเอาตัวใด
ตัวเล่ตัวนั้นจ้ะ
เบอร์ที่4เสียงงัวเล่นะพี่น้องครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ้งงัวเล่ตัวที่4นะครับพี่น้องครับนี่ มันห้องอันแห้งๆนี่พี่น้องอยู่ใกล้ๆนี่บ่ใครได้ยินเด้ ตัวเล่นี่จักเดือนแล้วแต่ง
ได้6 เดือนค่ะ
เล่ตัวนี้ประมาณ6 เดือนเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวได้ลูกมันตื่นเอา
โอ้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 
ธรรมชาติของงัวหน่อยเนาะแต่ว่าตัวยาวตัวเต็มนี่เยอะ สูงเท่าไรแตงตัวนี้
สูงกับประมาณ120บวกๆอะค่ะ
ประมาณ120ไอ้แตงเปิดเท่าไหร่
15,000 บาทจ้ะ
ตัวนี้ 15,000เด้อพี่น้องครับผู้ใดหางัวเล่หรือว่างัวบีบอยู่นะครับเนาะ ก็มีให้นะครับเล่มีอยู่2ตัวเด้อพี่น้องครับ นี่
อันนี้ลูกหมูหัน
อันนี้ลูกหมูหันนะครับพี่น้องครับลูกหมูหัน นี่เบื้องด้านซ้ายอาจจะฝากไปลูกเอาบ่ท้ายโดนดอกเอาผู้ใดอยากได้ก็โทรเอาซั่นล่ะพี่น้องครับ นี่15,000ตัวนั้นแตง
แม่นจ้ะ
15,000เด้อครับพี่น้องเป็นเครื่องดำนะครับ4ตัวแล้วตัวที่5ครับ
ตัวนี้จ้ะ
ตัวที่5นะครับเด้อเดี๋ยวผมสิถอยมาให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับเนาะ โอเค อ่ะโอเคอ่ะ ตัวนี้เป็นบรามันนะครับบัดนี้พี่น้องตัวงามตัวหนาลึกเลยล่ะตัวนี้ลูกพ่อใดน้องแตง
ตัวนี้ลูก CY133 ค่ะ
CY133 น้องอายุ
อายุได้6 เดือนค่ะ
6 เดือนส้นสูง
สูงกับประมาณ120นี่แหละค่ะ
ใส่ประมาณ120แตงเปิดเท่าใด
15,000 บาทค่ะ
ตัวนี้15,000ได้งามทรงดีเลยล่ะครับได้ หนาได้ลึกนะครับเนาะ15,000นะครับ เบื้องกล้ามไทยเบื้องหลายๆมุมใส่กันนะพี่น้องเด้อทั้งมุมใกล้มุมไกลนะครับเนาะ15,000หนาๆตันๆนะครับ นี่15,000หนาตันๆ นี่ นะครับ เบื้องด้านขวาพี่น้องครับสีบ่ปานบ่ด่าง ประเภทเบื้องข้างเดียวนี่แล้วเลยนะครับเด้อ นี่ ตัวนี้นิ่งๆบ่ตื่นนะครับพี่น้อง ตัวที่หาตัวนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
พี่น้องเบื้องอีกทีนึงเบื้องมุมไกลๆน้ำนะครับ <coughs> นี่ตัวนี้สวยๆได้ละเดี๋ยวจะพาเบื้องตัวต่อไปครับ
ตัวนั้นค่ะ
ตัวต่อไปนะครับพี่น้องเป็นหล่นธรรมชาตินะครับเด้อเดี๋ยว มันทุจับไว้น้องเขาใส่แดดให้กันโอเค เทละ เอาจับไว้มันทั้งใส่กันเลยให้มันยืนของแดดจักหน่อย โอเค นี่แหละ ตัวนี้นี่ล้นธรรมชาติเด้อครับพี่น้องได้หนาได้ลึกงัวจักเดือนครับน้องแตง
หัวได้7 เดือนค่ะ
7 เดือนลูกพ่อได้
ลูก CY178 ค่ะ
CY178 สูงเท่าไหร่ตัวนี้
สูงกับประมาณ125ค่ะ
125ได้เอาย้ำนะครับล้นธรรมชาติตัวนี้แตงเปิดเท่าไหร่
16,000 บาทค่ะ
ตัวนี้16,000ด้วยพี่น้องครับสวยๆได้ละ16,000นะครับเนาะ16,000เด้อครับพี่น้องเอาต่อได้อีกอยากจะได้2ตัวกับตัวอยู่ข้างหลังที่ยืนอยู่นี่ก็เอาใส่กันได้เด้อพี่น้องเด้องามๆเลยแหละครับผมเอาเบื้องมุมต่ำหรือเบื้องมุมสูงครับนี่หล่นธรรมชาติสวยๆเบื้องแนวหลัง นะครับ นี่ ดูแนวหลังสวยๆเดี๋ยวมันชุดสียางอ้อมให้เบื้องนะครับเนาะ หางใหญ่ๆนี่แหละครับ นี่ เบื้องเอา นะครับ ผู้ใดมักบรามันก็เลือกเอาครับมีให้เลือกหลายอยู่นะครับ แม่ลูกคลิปนี้บ่มีนะพี่น้องเด้อแต่ว่าคลิปหน้านี่อาจจะมีนะครับเนาะ สวยๆเลย นะครับ เพราะพี่น้องผมเห็นตัวหนึ่งบักงามเลยป่ะยางออกมาแล้ว นะครับ นี่ เอาเด็ดนะครับพี่น้องครับตัวต่อไปครับ
ตัวนี้ค่ะ
ตัวพี่น้องผมเห็นมึงตัวนี้ไปเด้อตัวนี้งามๆครับผม งามๆครับ นี่ นะครับตัวต่อไปนะครับเด้อเอาให้คนโอ้ยง้อไห้นะครับสวยละโอเคอ่ะ ตัวนี้สวยๆตัวนี้ลูกพ่อได้นี่แตง
ลูกแค่72ค่ะ
น้องอายุจักเดือน
ได้7 เดือนคือกันค่ะ
7 เดือน KF72 ตัวนี้ส้นสูงอยู่ที่
สูงกับประมาณ125นี่แหละค่ะ
125เปิดเท่าไหร่ครับ
17,500ค่ะ
เดี๋ยวได้พี่น้องผมไม่ได้ยินดีๆเท่าไหร่ก่อน
17,500
17,500เด้อครับแต่ว่าพี่น้องอาจจะได้ยินจากแต่ว่าผู้อยู่นำกันนี่บ่ได้ยิน17,500เด้อครับพี่น้อง17,500หนังหนาๆนะครับ17,500อ่ะ นี่ นี่เด้อ เบิ่งแข้งเบิ่งขา เบิ่งหน้าตาเบิ่งแผ่นหลังนะครับเนาะ เอาให้เบิ่งหลายๆมุมนะครับพี่น้องถ่ายให้เห็นทุกมุมเลยนะครับเนาะ นี่ เงาหางน้อยเงาหางใหญ่พี่น้องก็เบิ่งเอานั่นแหละเปเล็บเสียบได้แหละครับผม นี่ เปนี่แหละครับ
ห่วยมันคือห้องดีแท้เด้อนี่
นี่เด้อ นี่นะครับ ด้านขวาหนาลึกดีอยู่ดอกพี่น้องตัวนี้ หาทรงแบบไหนอยู่เลยก็ราคาก็ถือว่าหนาต่อหนาสนเลยแหละครับผมยิ่งซื้อยิ่งลดได้เยอะนะครับ นี่ นึ่งสวยๆได้แหละครับ 17,500 หนึ่งตัวนี้ ตัวต่อไปครับน้องแตง
ตัวนั้นค่ะ
ตัวใด
ตัวแดงๆนี่
ตัวแดงทางนั้นนะครับเนาะเดี๋ยวเพิ่นจัดง้อไห้นะครับสิพาเบิ่งตัวนี้ก่อนนี่เบิ่งขามันยืนนะครับพี่น้องครับ สวยๆเลย นี่มักตัวใดเลือกเอาได้พี่น้องครับ เดี๋ยวให้เพิ่นเลยจัดง้อตัวต่อไปให้ก่อนนะครับ
อันห้องดีดี
พี่น้องครับตัวต่อไปเพิ่นจัดให้แล้วมายืนเฮียงคูให้เลยครับตัวเมื่อกี้แตงตัวนี้นี่โตลูกพอใดจักเดือนแล้ว
ลูกช็อกโกแลตจ้าได้จะเข้า8 เดือน
ช็อกโกแลตจะ8 เดือนตัวนี้ได้ลักษณะเด่นก็คือลำตัวยาวด้วยครับพี่น้องแล้วก็ได้สีแดงเข้มสูงเท่าใด
สูงกับประมาณ127 28บวกอะค่ะ
แตงเปิดเท่าไหร่ตัวนี้
17,000 บาทค่ะ
นะตัวนี้ 17,000 ถ้วนๆนะครับพี่น้องครับแดงเข้มแดงโบดแล้วก็ตัวยาวๆนะครับเนาะเอาเดี๋ยวสิพาเบิ่งรายละเอียดอีกที่หนึ่งนะครับพี่น้องครับ นี่ หูสั้นๆนะครับเนาะเบิ่ง แนวหลังแผ่นหลังนะครับเดี๋ยวให้เบิ่งคู่กันไปกับตัวเมื่อกี้ตัวนั้น 17,500 ตัวเนาะ
แม่นค่ะ
ตัวนี้ 17,000 ถ้วนนะครับพี่น้องครับมักตัวใดเลือกเอานะครับนี่เอามาคู่กันเฮี้ยงกันให้เปรียบเพื่อเปรียบเทียบให้เบิ่งพี่น้องมักตัวใดก็เลือกเอา แดงเข้มแล้วก็โบด แล้วก็ สีไอ้ด้านซ้ายของตัวนี้ก็บ่ปานบ่ด่างอย่างนี้นะครับแดงครึ่งๆเบิ่งข้างเดียวแล้วเลยนะครับเนาะ เบิ่งมุมนี้ไปน้ำพ่อเห็นรูปร่างโครงสร้างนะครับเนาะ นี่เบิ่งหลายๆมุมใส่กันนะครับ เรื่องงามนี่งามแท้พ่อต่อเอาแท้นะครับเนาะ เรื่องของราคานี่ถือว่าสมน้ำสมเนื้อสุโตนั่นแหละครับ นี่ สวยๆเลย ก็ถือว่าจัดว่าเด็ดเลยเด้อพี่น้องครับ ตัวต่อไปครับ
ตัวนี้ค่ะ
ตัวต่อไปทางหลังเป็นหัวโล้นนะครับแล้วก็เป็นงัวที่ค่อนข้างที่จะโตใหญ่เลยแหละครับตัวนี้ เป็นวัวบรามันใหญ่แล้วก็ยาวคือกันนะครับเนาะเดี๋ยวให้เพิ่น เอาออกมาให้นะครับพี่น้องครับ จุงออกมาออกกันเลย นี่ มุมนี้ก็ได้ครับตัวนี้ตัวใหญ่ตัวนี้สูง135ได้บ่เต้
ได้ค่ะ
โดยประมาณนะครับเด้อตัวนี้ใหญ่เด้อครับเด้อสูง135โดยประมาณบวกลบนะครับ ลูกของพ่อไดอายุจักเดือน
ลูก VL ค่ะได้12 เดือน
VL อายุประมาณ1 ปีนะครับพี่น้อง1
จ้ะ
ปี แตงเปิดเท่าไหร่
ตัวนี้เปิดไว้ 18,000 บาทค่ะ
ตัวนี้ 18,000นะครับพี่น้องครับสีแดงเข้มคือกัน นะครับสีแดงเข้มๆเลย 18,000 เป็น หัวโล้นเห็ดเขาให้แล้วนะครับ ดูแนวหลังนะครับ นี่เด้อ อ่ะ นี่ นะครับ ยางพูดเลยครับบัดนี้เดี๋ยวให้เบิ่งถ่ายยางน้ำเพิ่นจูงยางให้เบิ่ง นะครับ เครื่องบด เดินไปเลย โอเคเอายืนมุมนี้ก็ได้บัดนี้ให้เบิ่งนี่ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้อง นี่ตัวนี้ 18,000 นะแตงเนาะ
แม่นค่ะ
18,000 สวยๆเด้อล่ะครับเอาเบิ่งหลายๆมุมใส่กันเด้อพี่น้องครับ ดูหลายๆมุม อ่ะนี่นะครับ เบิ่งหลายๆมุมใส่กันเอา เนาะ นี่ อ่ะ นะครับ ตัวต่อไปครับผม
โตนี่ค่ะเล่นี่
ต่อไปเป็นงัวเล่เด้อครับพี่น้องครับทางหลังนะครับเนาะตัวเล่ตัวนี้ตัวใหญ่เลยล่ะครับผม นี่ งัวเล่มันแข้งขาใหญ่ๆครับมีเล่อยู่2ตัวผู้ใดอยากจะยกก็ยกได้เด้อครับเด้อ
ยกได้ค่ะ
ตัวนี้ก็สูง130เท่าไหร่บุแต่
130กว่าแล้วล่ะค่ะ
อันนี้คือ130บวกไปไกลเลยเด้อครับพี่น้อง
จ้า
อ่ะเดี๋ยวเอาปล่อยเลยกัน
ปล่อยเสียกออกจากขามันเลย
เดี๋ยวเด้อมันเสียของขาอยู่พี่น้องเดี๋ยวให้มันย่างดีๆกัน
มันหูอยู่
เอาท่านี้ก็ได้เอา พอได้เห็นเล่ใหญ่อายุเท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้ได้11เดือนจะเข้า12เดือนแล้วค่ะ
11จะ 12 เดือนเป็นเล่ที่ค่อนข้างที่จะโตใหญ่แล้วก็ยาวแข้งขาใหญ่นะครับพี่น้องครับลูกของพ่อใดแตงตัวนี้
ลูกแพนด้าค่ะ
ลูกของแพนด้าเด้อครับพี่น้องครับนี่เบื้องหน้าตาเอานะครับเดี๋ยวจะให้เบื้องแข้งขาไกลๆเด้อครับเด้อก่อนที่จะฟังราคานะครับ นี่แข้งขาใหญ่ๆอ่ะ นี่ แตงเปิดเท่าไหร่นี่
17,500ค่ะ
17,500เด้อครับพี่น้องครับตัวนี้ได้บักใหญ่ๆได้แหละ
กล้ามเนื้อไทยดีค่ะ
ถ้ายกคู่เลขกับตัวนั้นไปนี่พิเศษอยู่บ่
กามีพิเศษให้คือเก่าค่ะโทรมาเลย
อีกตัวนึง 15,000เด้อพี่น้องตัวนี้ 17,000นะครับเนาะ
จ้ะ
ได้ใส่ใหญ่ๆกะ มาเอาเด้อครับพี่น้องครับ นี่เด้อ มาเอาตัวนี้เลยนะครับ นี่ตามนี้บ่มีหยังหรอกครับผม นี่นะครับเด้อเป็น งวดเล่นะครับเนาะ นี่ งามๆเดี๋ยวที่เด็ดต่อไปมีตัวหนึ่งนะครับปานเลือดร้อยพี่น้องเดี๋ยวจังสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งเนาะเดี๋ยวผมเนี่ยถ่ายให้เบิ่งมุมกว้างๆก่อน นะครับเดี๋ยวเพิ่นจัดงัวไปให้ นี่เพิ่นจูงไปแล้วเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาลูก เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา อวยขวาเอามุมนี้ก็ได้ครับเอาตัวแดงออกแดง มุมนี้โอเคแล้วโอเคแล้วโอเคแล้วถ่ายยืน
ไปล่ะไป
เอาตัวแดงออกนี่ เอาอีกเอาอีก อ่ะพี่น้องครับเดี๋ยวสิพาเบิ่งตัวนี้นะครับเด้อโอเคแล้วเด้อถ่ายยืนนี่ตัวนี้ที่เด็ด ตัวนี้งัวสาวจักเดือนละแตง
งัวได้9 เดือนกว่าค่ะ
9 เดือนกว่ามันเป็นลูกพอใด
ลูกแคบ31จ้ะ
KF31 น้อง9 เดือนกว่านึงเด้พี่น้องสูงเท่าใดครับแตง
สูงค่ะน่าจะประมาณ130กว่าๆอยู่ค่ะ
ใส่อันนี้คือ130บวกเด้อครับพี่น้องคือตีตามให้พร้อมนะครับเนาะงัว9 เดือนกว่าหัวโล้นเฮ็ดเขาให้แล้วอันนี้ปานเลือดร้อยเด้อครับเป็นลูกผสมเนาะ
ลูก F2
โอเป็น F2
เกิดจากแม่ F2
เมียเป็น F2 แม่เพิ่นนั่นมีใบมีหลอดให้บ่
แม่ไอมีแต่ใบหลอดลูกละจ้ะแต่ว่าแม่เพิ่น
นี่เด้อครับพี่น้อง
ขายโละออกไปแล้วเลยเอาแต่ลูกมา
นี่นะครับเด้อเดี๋ยวสิให้เบิ่งชัดๆนะครับเนาะเอาเบิ่งโดนๆนะครับพี่น้องครับตัวนี้เบิ่งไล่บักกวางเลยล่ะ นี่เกิดจากแม่ F2 ตัวนี้ก็สิเป็น F3 เมื่อตามสายเลือดครับผม
จ้ะแต่ว่าแม่เพิ่นขายออกไปแล้วได้บ่ได้
เดี๋ยวเงาหางจังเบิ่งเด้อพี่น้องครับเอาแตงตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่
เอาบ่ทันได้เปิดดอกค่ะเอาไว้ก่อนก็ได้
ฮะ ตัวนี้บ่ทันเปิดติ
จ้ะ
เอาคันสั่นจังไดผู้ใดอยากจะได้คันมันได้ราคาเพิ่นก็ขายคือเก่านั่นล่ะพี่น้องมันจะห้องเฮ็ดหยังบูเว้ย
โชว์ไว้ก่อน
นี่เด้อ นี่เด้อคันมันได้ราคานี่เพิ่นก็สิขายคือเก่านั่นล่ะพี่น้องครับเอาลองโทรเอาสำหรับผู้ใดมักก็สิได้คัดผู้มักอีหลีไปนำนะครับเนาะผู้อยากฮู้ราคาก็ลองโทรถามเบิ่งเอานะครับ เพราะว่าผมกับบ่ทันฮู้คือกันนะครับเนาะ เงาหางนี่บักใหญ่เลยเด้อครับพี่น้องนี่ นี่เด้อ นี่ สวยๆเลยตัวนี้นะครับพี่น้อง นี่ฮะโอ้โหเชื่องๆจับได้บายได้จูงได้ มันผ่านสนามประกวดไปแต่ง
บ่ได้สิเอาไปปีใส่งานปีใหม่มันแก้วนี่แหม
โอ้ โอ้เขาสิไปงานประกวดบรบือ
แม่นจ้ะ
งานประกวดบรบือเจอกันแล้วพี่น้อง นี่เด้อของแท้ เอาไอ้จุงยางจังน้อยนะครับยางออกพุ่นแล้วก็ยางวนใส่ไปเลย นะครับ นี่ นี่นี่ นี่เบิ้งเงาหางคักๆเบิ้งแข้งขาใส่มาใส่มา จอดเบิ้งทางใส่ไปจอด โอเคอ่ะให้เห็นหลายๆข้างครับผม นี่ โอเคอ่ะ นี่นะครับ เดี๋ยวเป็นดันถอยยกนะให้มันยืนงามโอเคนี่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 เอาเบิ้ง
ปานงัวฝึกมาแล้วเว้ย
นี่ปานงูฝึกมาแล้วดิพี่น้องครับนี่แหละจากหรรษาฟาร์มของแท้ครับพี่น้องครับงามๆนะครับ กะน่าจะมีให้ประมาณนี้บ่แตง
แม่นค่ะ
ครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแค่นี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ